สวัสดีค่ะ ราศีสิงห์และลัคนาสิงห์คลิปนี้จะเป็นคลิปการทำนายดวงความรักให้กับคุณประจำเดือนตุลาคมค่ะ การอ่านไพ่จะแบ่งเป็น2ช่วงช่วงแรกสำหรับคนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ช่วงหลังสำหรับคนโสดค่ะ สามารถดูได้ทั้งแบบราศีและก็ลัคนาราศีได้เลยนะคะ ราศีสิงห์คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนพลังงานตัวตนหลักของคุณก็คือ The Moon ค่ะ ตอนนี้คุณน่าจะกำลังสับสน กังวลใจ ในเรื่องของความคิดที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้ว่าจะเอายังไงต่อไปดีค่ะ อยู่กับตัวเองก็คิดมากฟุ้งซ่านนะคะ อยู่กับสังคมคุณก็คอยระแวงว่าคนนั้นคนนี้จะมองคุณแบบไหนพูดถึงคุณยังไงเขาคิดกับคุณยังไงอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือ The Moon ก็คืออะไรที่มันไม่ได้ชัดเจนสว่างสักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าให้คำพูดของคนอื่นมาตัดสินตัวคุณเองนะคะ แล้วก็อย่าให้ความคิดที่ เหมือนคิดไปก่อนล่วงหน้า การมโนที่ไม่เป็นความจริงอะค่ะ มาเป็นผลกระทบให้กับตัวคุณเองอะค่ะ รู้สึกเครียดและกังวลมากจนเกินไปค่ะ จริงๆแล้วถ้าคุณเกิดคำถามกับตัวเองอะค่ะ คุณมีคำตอบในตัวเองอยู่แล้ว ถ้าหากว่าคุณนะคะยอมรับความจริงและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แต่เพราะว่าคุณรักเขาอะค่ะ คุณก็เลยตั้งคำถามกับตัวเอง กับปัญหาเก่าๆ กับนิสัยเดิมๆที่มีความแตกต่างกันนะคะ คุณไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วอะ ทางออกของมันคืออะไร แล้วก็จุดจบของความสัมพันธ์นี้ค่ะ อยู่ตรงไหน รู้สึกว่าไม่มั่นใจในคนรัก ไม่มั่นใจในตัวเอง แล้วก็ไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ค่ะ แต่เพราะตัวตนของคนรักทำให้คุณนะคะ สามารถที่จะสงบใจเย็นลงได้ ครึ่งหนึ่งคุณก็เชื่อใจเขา แต่อีกครึ่งหนึ่งอะค่ะ คุณก็เชื่อเซนส์ของตัวเองนะคะ คนรักน่าจะ เป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของกิจการ เป็นผู้รักษากฎระเบียบ รักษากฎหมาย เป็นทหารตำรวจ หรือเป็นใครคนหนึ่งที่เขาอาจจะโลกส่วนตัวสูงก็ได้ ชอบออกคำสั่ง แต่ไม่ชอบทำตามคำสั่งของใครอะค่ะ แล้วก็ไม่ชอบเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อเอาอกเอาใจใครด้วย ห้ามล้ำเส้นนะคะ เราอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเดิมๆค่ะ อดีตเก่าๆ ที่เคยผ่านมาแล้วนะคะ หรือไม่ก็อดีตคนรักเก่า หรือ เพื่อนผู้ร่วมงาน คนใกล้ชิดที่สนิทสนมมากจนเกินไปค่ะ หรือนี่อาจจะเป็นรักต่างวัยได้ด้วยนะคะ บางท่านก็เพื่อนที่มากกว่าเพื่อนนะคะ หรือบางท่านก็อาจจะเป็นรักเพศเดียวกัน LGBTQ ได้ด้วยนะคะ คิดแต่ไม่มีสิทธิ์ได้ทำในแบบที่ตัวเองคิด สิ่งที่ทำได้ก็คือต้อง อดทน ต้องเชื่อเขา ต้องปรับตัวให้เคยชินให้อยู่ให้ได้ กับความแตกต่างที่ค่อนข้างจะรู้สึกอึดอัดนะคะ จากความผูกพันตอนนี้กลายเป็นความผูกมัดหรือบางท่านนะคะ คือเริ่มรู้สึกเบื่อคนรักแล้ว แต่ว่า ก็ยังคงต้องรับผิดชอบภาระหน้าที่ร่วมกันนะคะ อดทนและเก็บความรู้สึก พลังงานตัวตนหลักของคนรักค่ะ Ace of Cups นะคะ คนรักเป็นคนที่ใจดีอบอุ่น เป็นที่ปรึกษาชอบช่วยเหลือผู้อื่นนะคะ ช่วงนี้เขาอาจจะ ไปเสริมสวยเสริมหล่อได้ด้วยนะคะ ทำศัลยกรรมอย่างเงี้ยค่ะ หรือเขาอาจจะกำลังมี สร้างบ้านใหม่ มีรถใหม่ หรือว่ามีสมาชิกใหม่ได้ด้วยค่ะ มีสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตของคนรักค่ะ ถ้าเจ็บป่วยเขาก็จะถูกเยียวยารักษาแล้วก็หายดีนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะ รู้สึกป่วยกายป่วยใจ ตัวเขาเองอาจจะ เจ็บป่วยนะคะ เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งใจอย่างเงี้ยค่ะ หรือไม่ก็ อาจจะเป็นคนที่เขารักคนรอบข้างของเขาก็ได้ค่ะ ที่อาจจะมีอาการเจ็บป่วย แล้วมีผลกระทบกับตัวเขาที่รู้สึกว่า ถูกเรียกตัวหรือว่ารู้สึกเบื่อจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นการไปดูแลผู้ป่วยติดเตียงอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า คนที่เขาแก่ชราแล้วอะค่ะ หรือป่วยเพราะว่าความสัมพันธ์นี้แหละค่ะ อดีตที่ไม่สามารถย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้ แต่เขาก็พยายามที่จะประคับประคองสิ่งที่มีอยู่ไม่ให้มันพังไปทั้งหมดอะค่ะ แต่ดูเหมือนกับว่าสิ่งที่เขาพยายามเนี่ย ไม่สามารถที่จะเอาชนะใจคุณได้เลย ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ให้คุณหันกลับมามอง เลือกมองแต่สิ่งที่ดีๆของเขาอะค่ะ เราอาจจะพูดถึงเรื่องของการหมดใจเรื่องของการบอกเลิกกันบ่อยมากเลยนะคะ แล้วก็การแบบขอโอกาสกลับมาแก้ไขและเริ่มต้นใหม่อยู่แบบนี้ค่ะ ทั้งรักทั้งเหนื่อยนะคะ เบื่อกับสถานการณ์เดิมๆ การกระทำเดิมๆ คำพูดคำมั่นสัญญาเดิมๆที่ ใครคนหนึ่งอาจจะทำไม่ได้หรือว่า ไม่ได้รักษาคำพูดนั้นนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึก เชื่อใจคนรักน้อยลงนะคะ แล้วก็กลับมาเชื่อตัวเองค่ะ เพราะคุณเคยถูกกระทำมานั่นเองนะคะ ส่วนคนรักอะค่ะ คือ เพราะหลีกเลี่ยงที่จะ ทะเลาะกับคุณ เขาก็เลยพูดความจริง แต่พูดไม่หมดนะคะ ต่อให้เขาพูดโกหกกับคุณนะคะ คุณก็รู้ทันเขา เขาโกหกไม่เก่งอะค่ะ เขาก็จะทิ้งหลักฐานไว้ให้คุณจับได้อยู่ดี อย่างเช่นว่าคุณห้ามเขาไม่ให้คบเพื่อนคนนี้อะค่ะ เขาก็จะบอกว่าโอเคก็เพื่อให้คุณสบายใจแต่จริงๆแล้วเขาก็ยังแอบคบแอบคุยกับเพื่อนของเขาอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่ได้ตัดออกไปแต่รักษาน้ำใจแล้วก็ให้เกียรติคุณด้วยค่ะ ในเดือนตุลาคมแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์กับคนรักจะเป็นไงบ้างคะ คุณเริ่มกลับมาจริงจังกับตัวเองมากขึ้นค่ะ เริ่มอยากที่จะชัดเจน เรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง ต้องการความยุติธรรมในความสัมพันธ์ คุณอยากเป็นคนพิเศษจริงๆค่ะ ทั้งที่ไม่ได้มีความพร้อม แต่หลายๆอย่างไม่ได้ดั่งใจนะคะ อาจจะทำให้คุณหงุดหงิด หัวร้อนใจร้อนนะคะ เพราะสิ่งที่คาดหวังไม่เป็นดั่งหวัง และบางท่านนะคะ คนรักอาจจะให้คำมั่นสัญญาที่ยังทำไม่ได้วันนี้คุณก็เลยทวงสัญญานั้นนะคะ อย่างเช่น วันสำคัญที่ผ่านมาค่ะ คุณยังไม่ได้รับของขวัญตรงนั้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ จากเรื่องเล็กๆอะค่ะกลายเป็นใหญ่โตแล้วเราก็นำมาทะเลาะกันเพราะว่าเราอยากจะเอาชนะ คนรักอะค่ะ และก็อยากจะเป็นคนพิเศษนั่นเองนะคะอยากให้เขาอะค่ะเอาใจใส่ อยากให้เขารับรู้ถึงความรู้สึกของคุณและช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมเลยในฐานะของคู่รักอะค่ะเพราะว่าคนรักอะมีเวลาให้กับ ครอบครัวของเขาให้กับสังคมของเขาเพื่อนของเขา อดีตของเขาอย่างเงี้ยค่ะ คือมีเวลาให้กับคนรอบข้างใจดีกับทุกคนยกเว้นกับคุณนะคะ คุณก็เลยรู้สึกเหนื่อยนะคะบางท่านก็ อยากประชดประชันนะคะคำพูด กับการกระทำอะค่ะคือมันไม่ได้มาจากความรู้สึกจริงๆอะนะคะ ข้อความจากคนรักค่ะ เขาคิดมาตลอด เขาอยากที่จะเติมเต็มความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ ให้คุณพอใจที่สุดแล้วก็มีความสุขที่สุด ทุกอย่างที่คุณอยากได้อะค่ะเขาจะหามาให้อะค่ะ เขาเคยคิดมาตลอด แต่การกระทำอะค่ะสำหรับตัวเขามันอาจจะ ต้องใช้เวลาค่ะ เขาอยากให้คุณรับฟัง ไม่ใช่แค่อยากจะเอาชนะค่ะ เขายอมคุณทุกอย่างแล้วนะคะ และครั้งนี้เขาจะพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ค่ะ แล้วก็จะทำทุกอย่างเลย ที่เขาเคยขาดหายไปหรือว่าบกพร่องใน เล็กๆน้อยๆอะค่ะแต่กลายเป็นเรื่องใหญ่ที่แล้วก็ทำให้คุณน้อยใจเก็บสะสมเอาไว้อะนะคะ ในปักนี้แม่หมอมองว่าคนรักน่าจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์คุณนะคะ อะไรก็ตามที่คุณต้องการก่อนหน้านี้แล้วยังไม่ได้รับนะคะอย่างเช่นของขวัญ ในวันสำคัญนะคะ ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่มีหลายๆอย่างอะค่ะ เข้ามาเติมเต็มในความสัมพันธ์นี้นะคะทำให้ความรู้สึกดีขึ้นมาค่ะ เพราะเขารักคุณนะคะ เขาอยากทำสิ่งดีๆให้กับคุณ อยากให้คุณมีความสุขค่ะ และครั้งนี้เขาก็สำนึกผิดจริงๆด้วย บทสรุปของความสัมพันธ์ค่ะ Justice 10 ดาบ 4 คทาค่ะ ก็ คนรักรับปากอะไรไว้ ทุกอย่างก็พังไปหมดเลย บางท่านนะคะ เกี่ยวกับเรื่องการแต่งงานการสร้างบ้านด้วยกัน แต่ทุกอย่างอะค่ะ แพลนที่เราทำไว้อะค่ะ มันถูกพับเอาไว้ด้วยการไม่รักษาคำพูดของใครคนหนึ่งอะนะคะ ที่เขาอาจจะมีเหตุผลแต่มาวันนี้ค่ะไพ่บอกว่าคุณกำลังจะได้รับข่าวดีทุกอย่างที่ก่อนหน้านี้ค่ะทำยังไม่จบทำยังไม่เสร็จจะมีการรื้อฟื้น แล้วก็เริ่มต้นใหม่ค่ะ นี่แหละเป็นการแก้ไขนะคะ ที่จริงจังด้วย Justice อะค่ะ การสร้างบ้านใหม่การแต่งงาน การเริ่มต้นใหม่ที่เรารู้ซึ้งถึงเรื่องราวอดีตที่ผ่านมาจริงๆอะค่ะ คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คุณก็เหมือนได้คนรักใหม่เลย ได้แฟนใหม่เลยนะคะ เราจะมีความเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็ทำให้ทุกอย่างอะค่ะ ความฝันเป็นจริง พร้อมๆกับข่าวดีด้วยนะคะ แม่หมูมองว่าบางท่านน่ะ คนรักอาจจะ ได้รับตำแหน่งแล้วก็ชื่อเสียง มีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ มีข่าวดี เรื่องน่ายินดีนะคะ หรือบางท่านนะคะ ก็เป็นข่าวทางไกลต่างประเทศ คนรักอาจจะเป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ มีการเดินทางมาหา หรือว่ามีเรื่องของการแต่งงาน การสร้างบ้าน หรือความชัดเจนนะคะ อะไรที่คาราคาซังก่อนหน้านี้ หรือถ้าคุณดิวอยู่กับพ่อม่ายแม่ม่ายที่เขายังมีพันธะภาระยังจดทะเบียนสมรส ก็เป็นวันประกาศตัดสิน ผลนั้นแล้วค่ะ ก็คือเหมือนว่า ตอนนี้เขาโสดแล้ว แล้วเขาพร้อมที่จะแบบชัดเจนกับคุณแล้วอะค่ะ เขาไม่มีพันธะใดๆแล้วค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวราศีสิงห์ คนมีคู่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คนโสดชาวราศีสิงห์ เดือนตุลาคมนี้แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นยังไงบ้างมาอัปเดตกันค่ะ พลังงานตัวตนหลักของคนโสดชาวราศีสิงห์นะคะ The Hierophant ค่ะ บางท่านเป็นนักบวชถือศีลกินเจ ช่วงนี้ชอบสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิหรือบางท่านอาจจะเป็นผู้สอนศาสนาหรือว่าสนใจในเรื่องของศาสนาก็ได้หรือว่าวัตถุโบราณสิ่งเก่าๆอย่างเงี้ยค่ะหรือบางท่านอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ก็ได้นะคะไพ่ใบนี้ยังหมายถึงสายมูได้ด้วยค่ะมูสิ่งใดก็ตามก็เป็นลูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ยินแล้วก็คอยปกป้องช่วยเหลือผลักดันคุณอยู่เสมอค่ะแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ก็เอ็นดูเมตตาในตัวคุณด้วยนะคะที่สำคัญนะคะคุณเป็นที่พึ่งทางใจของคนอื่นๆก็คือเป็นเหมือนสมองเป็นสติอะค่ะก็คือพูดอะไรใครก็เชื่อนั่นแหละนะคะ มีข่าวดีในเรื่องของตำแหน่งค่ะ ความมั่นคง หรืออาจจะเกี่ยวกับต่างประเทศได้ด้วยนะคะ คนโสดค่ะพระสังฆราชขึ้นมาก็เหมือนกับแม่ชีหรือนักบวชนะคะนั่นแสดงว่าคนโสดก็ยังโสดอยู่แต่ไม่ได้หมายความว่าโสดเพราะไม่มีใครนะคะโสดมีคนเข้าหาค่ะแต่ว่าคุณเป็นคนที่ช่างเลือกค่ะ อดีตที่ผ่านมาของความสัมพันธ์ค่ะ เป็นความสัมพันธ์ที่ เป็นทั้งเพื่อนเป็นทั้งคนรักเลย และก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะคะในเรื่องของเงินหรือว่ามีความแตกต่างในเรื่องของตำแหน่งนะคะ แต่คนรักอะค่ะ เขาน่าจะไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดหรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่เราแอบคบกันไม่สามารถเปิดเผยได้ก็ได้นะคะหรือว่าเขาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วได้ด้วย หรือบางท่านนะคะ เขาคนนี้อาจจะเข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะหรือไม่ก็เราใกล้ชิดสนิทสนมกันมากจนเกินไปเหมือนเครือญาตินะคะครอบครัวก็เลยไม่สนับสนุนหรือไม่ก็ มีความแตกต่างกันมากจนเกินไปอะค่ะ ทุกอย่างก็พังอะนะคะ การที่คนหนึ่งจริงจังแต่อีกคนหนึ่งอะค่ะไม่ได้จริงจังแล้วก็เพียงแค่ให้ความหวังอะค่ะความหวังที่จับต้องไม่ได้และการกระทำก็เชื่อถือไม่ได้ด้วย ทุกอย่างก็เลยพังไปหมดนะคะ หรือไม่ก็ครอบครัวค่ะ ไม่ได้สนับสนุนความสัมพันธ์นี้เลยนะคะ ในเดือนตุลาคมค่ะคนโสดจะเป็นไงบ้างแล้วก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาไหม Judgment ค่ะ Devil 1เหรียญค่ะ สายเปย์ด้วยนะคะ บุพเพสันนิวาสค่ะ มีโอกาสที่คนเก่านะคะ จะติดต่อกลับมาค่ะ มาแบบเซอร์ไพรส์เลย มาขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ค่ะ แต่ถ้าใครอะค่ะที่ เคยผิดหวังอกหักรักคุดแล้วนะคะ ในปักนี้ค่ะ คุณก็จะเจอกับความรักครั้งใหม่ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ชัดเจนอยู่ดีอะค่ะ คือไม่แตกต่างจาก อดีตคนรักเก่าของคุณเลยนะคะ อาจจะดีกว่าตรงที่เขาอาจจะสายเปย์ค่ะ เขาอาจจะ มีความสามารถ มีชื่อเสียง มีตำแหน่งที่มั่นคง และสามารถปกป้องคุณได้อะค่ะ ข้อเสียก็คือ เขาค่อนข้างวางอำนาจแล้วก็ขี้หึงด้วยนะคะ ถ้าอายุมากกว่าก็มากกว่าไปเลย ถ้าน้อยกว่าก็น้อยกว่าไปเลยค่ะ มีความแตกต่างมากๆ ทั้ง Strength Devil แล้วก็ The Death Judgment นะคะ ก็มีความหมายคล้ายๆกับคนเก่าหวนกลับมา หรือไม่ก็ พ่อม่ายแม่ม่ายอะค่ะ ที่เขายังคาราคาซังค้างคาในเรื่องของทะเบียนสมรสหรือว่าความรับผิดชอบบางอย่างนะคะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ เจอปุบปับ เรารู้สึกผูกพันเลย อาจจะมีความแตกต่าง แต่คุณรู้สึกว่าคุณถูกชะตาแล้วคุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเขาได้อะค่ะ มันมีความผูกพันบางอย่างที่ผูกมัดความรู้สึกของคนสองคนเอาไว้นะคะ แต่ต้องบอกว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างมีอุปสรรคนะ ในเรื่องของอายุ ในเรื่องของความแตกต่าง ในเรื่องของศาสนา ภาษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้คนโสดมีเสน่ห์ลึกลับน่าค้นหานะคะ ดึงดูดผู้คนเข้าหา ดึงดูด สายเปย์ค่ะ แต่ค่อนข้างจะไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่นะคะ คือดีทุกอย่างอะค่ะ ยกเว้นความชัดเจน 7ดาบ 2ดาบนะคะ The Chariot เขาอาจจะพูดความจริงไม่หมดอะค่ะ พูดไม่จริง จนทำให้คุณรู้สึกงงสับสนว่าเขาคนนี้คือใครอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อย่าลดมาตรฐานของตัวเองอะค่ะ แม่หมอมองว่า ความรักอะ เราจะประทับใจตั้งแต่แรกพบเลย รู้สึกเหมือน เขาเรียกว่ามีอะไรนะ ด้ายแดงใช่ไหมคะที่เหมือนผูกมัดคนสองคนเอาไว้อะ ทำให้เรารู้สึกว่าเราผูกพันน่ะแล้วความสัมพันธ์มันจะพัฒนาอย่างไวอะค่ะถูกใจแต่อาจจะไม่ได้ดั่งใจอะนะคะหรืออาจจะไม่ถูกต้องเลยก็ได้อะค่ะ และที่สำคัญเขาอะค่ะมีความลับเยอะนะคะไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดด้วยอะ แล้วก็อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดีทุกอย่างแต่ไม่สามารถเปิดเผยได้นะคะ ดีต่อใจ แต่ถ้าพูดถึงความมั่นคงในระยะยาวแม่หมอมองว่าดูกันไปนานๆนะคะ บทสรุปของความสัมพันธ์ของชาวราศีสิงห์ค่ะ คุณเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงรักใครรักจริงรักครอบครัวค่ะ ถ้ามีคนรักแล้วคุณจะดูแลเอาใจใส่เขาอย่างดีคุณจะรับผิดชอบคุณจะแบกรับภาระตรงนั้นด้วยอะค่ะ ทางที่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มีตัวเลือกมีคนเข้าหานะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะไม่ได้สนใจใครเลย แต่ในปักนี้คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ค่ะ ก็มีโอกาสที่คนเก่าหวนกลับมา บางท่านก็ รักเพศเดียวกัน LGBTQ อะนะคะหรือบางท่านเป็นเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนอย่างเงี้ยค่ะ รักต่างวัยได้ด้วยนะคะมีความ ทั้งคล้ายกันแล้วก็ต่างกันด้วยอะค่ะ เวลารักใครแล้วคุณจะรักเขามากอะ จนลืมรักตัวเองอะค่ะ พอเขาเปลี่ยนไปคุณจะกลายเป็นคนที่หึงหวงแล้วก็คิดมากนั่นเองนะ แต่สุดท้ายแล้วคุณจะรู้ความจริงอะค่ะ เหมือนเจ็บแล้วถึงจะแยกย้ายอะนะคะปัญหาต่างๆถึงจะจบอะค่ะแม่หมอมองว่าในปักนี้หลีกเลี่ยงไม่ได้ในเรื่องของความรู้สึกหรือการพบเจอใคร ด้วย ความบังเอิญหรืออาจจะไม่ใช่ความบังเอิญก็ตามอะนะคะรู้สึกผูกพันตั้งแต่แรกพบแล้วคุณรู้สึกว่าแตกต่างก็ไม่เป็นไรอะค่ะเพราะคุณสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้แต่สุดท้ายทุกอย่างจะไม่เป็นดังหวังอะนะคะ ความสัมพันธ์อาจจะ ไม่ได้ดั่งใจไม่ได้พัฒนาสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าเป็นไปได้อะค่ะ ให้โอกาส ตัวเองค่ะคนโสด คือถ้าไม่โสดอะทำไม่ได้จริงๆอะนะคะคือเลือกให้ได้ดีที่สุดอะค่ะ อย่าทุ่มเทใจให้กับใครคนหนึ่งมากจนเกินไปเผื่อใจไว้บ้างนะคะเผื่อคุณผิดหวังอะค่ะคุณก็จะได้เปิดใจแล้วเริ่มต้น ใหม่กับคนใหม่ๆอีกอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ผิดนะคะ เพราะคุณคู่ควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆค่ะคนโสดเป็นกำลังใจให้กับคุณนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปค่ะ